ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ก่อนจะไปดูเนี่ยเมื่อวานนี้จำได้ไหมครับที่เราแนะนำประกันรูปแบบใหม่
ค่ะ
Groupsurance เมื่อวานนี้ที่เปิดตัวกับคุณแอมในรายการของเราสำหรับคุณผู้ชมตื่นมาคุยโดยเฉพาะ
ครับ
ขอย้ำว่าสำหรับคุณผู้ชมตื่นมาคุย ว่าก่อนหน้านี้ประมาณปีหนึ่งแล้วเราเห็นมีประกันมากมายตามสื่อต่างๆ และเราเองก็ถามคำถาม ให้กับทีมงานและทุกคนที่เจอว่า ผมไม่เข้าใจ มันมีช้อยเยอะเหลือเกิน
ครับ
อืม
มันจะทำยังไงดีนะขอรูปแบบประกันที่มันถูก เก็ตง่าย
ครับ
และมันไม่เหมือนใครในราคาที่ดี ก็เลยที่เป็นที่มาของ Groupsurance นะครับ เมื่อวานนี้เปิดตัว Groupsurance ไปแค่ในรายการของเรา เพราะเรารับ ไม่กี่คน
ฮะ
ปรากฏเมื่อวานสายไหมครับ สายเดี้ยงเลยดีกว่านะฮะ ขออนุญาตนะแชร์ข้อมูลให้นิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้หลังจากที่เราเปิด Groupsurance กับดีลของประกันที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรทที่ประหยัดสุดเริ่มต้นปีละ 4,800 บาท หรือแค่ 14 บาทต่อวัน อันนี้เป็น health สุขภาพนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมาเป็นกลุ่มนะคุณผู้ชม บางคนถามมาไง
อืม
โทรมาแล้วเมื่อวานนี้โทรมาแล้วบอกว่าต้องรวมตัวกัน
ครับพี่
10 คนหรือเปล่าคะ
ครับ
ไม่นะฮะ คุณมาเดี่ยวเราก็จัดกลุ่มและโปรโมชั่นดีๆให้ กลุ่มก็คือกลุ่มตื่นมาคุยนี่แหละ
ครับผม
อืม
เราจัดให้คุณผู้ชมเลย คุณโทรมาคนเดียวก็
ค่ะ
อ่า
สามารถนะครับ คนทำได้เนี่ยตั้งแต่อายุ 30 วัน
ครับ
ก็คือเด็กเล็ก
อืม ค่ะ
จนถึง 65 ปี
อืม
นะครับ ที่สำคัญรับสิทธิ์ได้ทันทีนะเฉพาะรายการตื่นมาคุยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเฉพาะรายการตื่นมาคุยบางคนอาจจะสงสัยยังสามารถโทรไปสอบถามได้นะครับ
ค่ะใช่แต่ว่าหลายคนก็ถามนะคะว่าครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างนะคะซึ่งก็สามารถที่จะครอบคลุมเรื่องการเจ็บป่วยทั่วไปแล้วก็อุบัติเหตุนั่นเองนะคะ
เรามีแค่ไม่กี่นะที่หรือว่ากี่จำนวนเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับพี่
เพราะว่ามันเป็นประกันพิเศษ
อืม
ก็ขอบอกว่าที่พูดเนี่ยหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วหมดเกลี้ยงนะจะกลับมากับดีลประกันที่เราคัดสรรให้คุณผู้ชมอีกทีเมื่อไหร่
ฮะ
ให้ติดตามรายการเช้าของเรานะครับเพราะตอนนี้ประกันมีหลากหลายมากเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เราไม่อยากให้คุณพลาดประกันที่คุ้มจริงๆเพราะบางคนเสียแบบเป็นแสนต่อปีเป็นหมื่นเป็นแสนมันไม่คุ้ม
ครับผม
มันต้องคุ้มสำหรับคุณแล้วก็ไม่หนักกระเป๋า
ฮะ
และเป็นอะไรที่ต้องขอบอกเลยว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นกรุ๊ปเนี่ยมันได้ตามองค์กรหน่วยงานใหญ่
ครับ
อืม
ๆแต่ถ้าเกิดว่าซื้อเดี่ยวๆแล้วราคาดีๆแบบเนี้ยมันหาไม่ได้
อืม
แต่เราจัดให้คุณผู้ชมได้ เพราะว่าเราคือกรุ๊ป TMK
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
หรือว่าครอบครัวตื่นมาคุยนั่นเองนะครับ
ครับผม
อืม
อ่า
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย